สวัสดีค่ะเพื่อนๆ stroke ทุกคนที่เป็นเส้นเลือดตีบมาห้าปีแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังเป็น stroke อยู่ แล้วเท้าข้างซ้ายพี่เป็น stroke ข้างซ้าย เท้าข้างซ้ายพี่จะวางราบไม่ได้ แต่พอใช้เครื่องไปครั้งแรกครั้งหนึ่งในการทดลอง
ค่ะ
สามสิบ นาที
วางได้
วางได้ขอทดลองต่ออีกครั้งที่สอง วางได้แล้ว
<laughs> ตอนนี้ตรงคอค่ะพี่ที่บอกว่าตรงคอเป็นไงคะชี้ดู
ก็ ค่ะทีนี้ตรงคอมันจะมีเหมือนลมจุกๆอยู่
ค่ะ
แล้วก็โคนลิ้นจะพูดไม่ชัด พอใช้เครื่องไปครั้งแรก สามสิบ นาที ในระดับสี่
ค่ะ
พอมาใช้ครั้งที่สองพี่ดีขึ้นแล้ว
พูดชัดเลย
พูดชัดเลยพี่อยากให้เพื่อน stroke ทุกท่าน
<laughs> เดี๋ยวค่ะ ตรงนี้อีกนะ ตอนแรกที่ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ตรงนี้
เส้น
ตึก มันกระตุก
มันกล้ามเนื้อมันกระตุก
ค่ะ
มาหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
หลังจากใช้เครื่องได้หนึ่งครั้ง
ค่ะ
กล้ามเนื้อกระตุก มันไม่กระตุกแล้วเออ
เออ
มันดีขึ้น
โอ้ สุดยอดแล้วพี่เนาะ
โอเคดีใจ
เออค่ะ ดีใจนะพี่เนาะ
ค่ะดีใจค่ะ